ก็ กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกทุกท่านนะครับผม ผมช่างเสนะครับ อิสรภาพคนทำมาหากิน หรือว่าช่างเสสกลนคร วันนี้ก็มาอัปเดตผลงานให้พี่ๆน้าๆได้ชมกันนะครับผม นะครับชุดนี้ก็ ใกล้จะใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบหกเนาะผมนัดลูกค้าสิ้นเดือนเนาะ นะครับก็เตรียมอุปกรณ์ครบเรียบร้อยหมดแล้วครับ นะชุดรางอยู่ด้านหลังผมก็ นะ เจาะช่องไกลนะครับช่องไกลช่องปีก ช่องศูนย์ ก็เจาะเรียบร้อยแล้วครับนะ มาร์กตำแหน่งอะไรเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็รอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายก็เหลือแค่ เซาะร่องฝังรางครับ นะครับ นะครับรอบบ่ายก็เซาะร่องแล้วก็ฝังรางนะครับเซาะร่องฝังราง ท้ายกระราง วันนี้รอบบ่ายก็น่าจะน่าจะเสร็จนะครับเซาะร่องฝังรางรอบบ่ายนี้ผมว่าน่าจะเสร็จอยู่ ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรก็น่าจะเสร็จเพราะว่ามันมีอยู่ประมาณสิบท้ายเนาะสิบเอ็ดท้าย นะครับน่าจะเสร็จ นะครับ ชุดนี้ก็มีลูกค้ายกเลิกอยู่กระบอกหนึ่งนะครับมีว่างกระบอกหนึ่งนะครับ ผมก็จะยกให้ลูกค้าคิวถัดไปนะครับมันมีว่างกระบอกหนึ่งนะครับเป็นทรงกำคอหลังอานนะครับ แล้วก็เป็นรางฝั่งทองเหลืองด้วย น่าจะเป็นกระบอกตัวนี้ครับ นี่ครับเป็นรางฝังทองเหลืองด้วยครับเห็นไหมครับ นะครับฝังทองเหลืองด้วยนะครับ พอดีพี่เขาสั่งมานะครับ เขาสั่งมาแล้วทีนี้คือพี่เขารอนานนะครับรอนานเกินนะครับ ผมก็บอกว่า ผมก็บอกว่าสิ้นเดือนนี้ครับ แค่อีกไม่กี่อีกไม่กี่วันเองเนาะสิ้นเดือนนี้ก็น่าน่าจะประมาณตอนที่พี่เขาทักมาก็ไม่ถึงอาทิตย์เองเนาะ ไม่ถึงอาทิตย์เองนะครับ ก็บอกน่าจะสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนนี้เสร็จพี่ก็บอกรอมาสามสี่เดือนแล้วนะครับมันก็ นานนะครับนานนานนานจริงๆเหมือนที่พี่เขาว่านั่นนั่นแหละนะครับเนาะ แต่ทำไงได้เนาะผมทำคนเดียวผมก็เร่งเต็มที่ครับเนาะ แล้วทีนี้พี่เขา ยกเลิกนะครับยกเลิกก็ไม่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 เป็นไรนะครับ ลูกค้าจะยกเลิกก็ได้นะครับผม ไม่ว่ากันเนาะ ก็คือพี่เขายกเลิกครับกระบอกนี้ เนี่ยครับ ให้ดู โอ้อยู่นี่อยู่ด้านหลังผมเนี่ย เนี่ยครับ ฝังทองเหลืองด้วยครับ เนี่ยเป็นทรงเนี้ยครับ ที่พี่เขาสั่งมาเป็นราคาที่ผมขายคือ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย บาท ครับรวมมันรวมฝังทองเหลืองห้าร้อยนะ ปกติมันถ้าเป็นทรงนี้เนาะปกติถ้าเป็นทรงนี้ไม่ไม่ฝังทองเหลืองนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ แต่พอดีพี่เขาสั่งให้ฝังให้ฝังรางทองเหลืองเพิ่มนะครับ ก็คือบวกเพิ่มห้าร้อยบาท ฝังทองเหลืองเนี่ย นะเป็นประดู่แดงลายสวยครับนะที่เขายกเลิกนะครับ แล้วก็ ถ้าผมทำเสร็จนะครับ กระบอกนี้ผมก็จะยกให้ลูกค้าคิวถัดไปนะที่เขาสั่งมานะครับ ถ้ายกให้ลูกค้าคิวถัดไปไม่มีคนรับไม่มีใครเอา ผมก็จะขายให้ลูกค้าด้านนอกอีกนะครับ นะครับ ผมจะยกให้ลูกค้าคิวถัดไปก่อนเพราะว่าลูกค้าคิวถัดไปคือรอนานเนาะ นะครับ รอนานแล้ว ผมก็แจ้งลูกค้าบอกพี่ประมาณสิ้นเดือนได้พี่เขาบอกรอนานก็ไม่เป็นไรจะยกเลิกก็ได้เนาะนะครับ กำคอหลังอานนะครับ เนี่ย นะครับถ้าทำเสร็จออกมานี่สวยเลยฝังทองเหลืองด้วยครับ เอา โอ้ลองอ่าน วันนี้ก็เซาะร่อง นะครับวันนี้เซาะร่องฝังรางเสร็จนะพรุ่งนี้ผมก็จะเก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดก็คือสมมติ ครับ อย่างปืนศูนย์มี safe ข้างผมก็จะติดตั้ง safe ข้างซ้ายขวานะครับติดตั้ง safe ข้างซ้ายขวาแล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้มันเสร็จพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ ขัดละเอียดลงสีนะครับรอแห้งแล้วก็พร้อมส่งนะครับทีนี้เช็ดระบบพร้อมส่งก็คือผมนัดลูกค้าสิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนนี้ นะ ก็พยายามเร่งให้อยู่ครับเพราะว่าเสร็จเสร็จชุดนี้ปุ๊บนะครับ แล้วผมจะทำอีกชุดหนึ่งให้มันเสร็จก่อนสงกรานต์เนาะให้มันเสร็จก่อนสงกรานต์ด้วยนะครับ มันเสร็จก่อนสงกรานต์ด้วยนะเพราะว่าหยุดสงกรานต์นี้หยุดสามวันแล้วก็ผมน่าจะทำให้เสร็จก่อนประมาณวันที่สิบนะครับ ต้องเสร็จก่อนวันที่สิบด้วยนะครับเพราะว่า ไปรษณีย์เขาจะหยุดนะครับหยุดตั้งแต่วันที่น่าจะสิบสองมั้งตามปฏิทินเลยครับไปรษณีย์เนาะ ผมน่าจะทำให้เสร็จก่อนวันที่สิบนะครับถ้า ถ้าเคลียร์ไม่หมดนะครับผมอาจจะทำสมมุติทำประมาณสักหกกระบอกแบบนี้นะครับหกหรือเจ็ดกระบอกเนาะ ที่ลูกค้าที่รอคิวก่อนเนาะ เคลียร์ออกไปก่อนหกเจ็ดกระบอกสมมุติแล้วก็หลังสงกรานต์ผมก็จะเคลียร์ออกให้หมดอีกทีนึงเนาะ จุดนี้ก็กำลังจะเซาะร่องฝังรางให้ครับผมตัวนี้ตัวนี้เป็นไม้ชิงชันเนาะอันนี้เป็นของพี่ ไอ ตัวนี้ ชื่อ ณัฐพงศ์ ณัฐพงศ์แกมภูนะครับตัวนี้ของท่านณัฐพงศ์ นะครับตัวนี้ ปีกสีชมพูให้ดูปีกก่อนพี่เขาสั่งปีกมา เนี่ยครับสวยเลยครับ เป็นไม้ชิงชันนะครับนะ รางก็นี่ รางนะครับ นะครับ ผมฝังแกนแกนกลางให้มันสีมันตัดกันเลยโคตรสวยเลยครับสวยมาก เอาไหม รางดำเมี่ยมเลย ครับ ไก่ระฆังนะครับตัวนี้ ของท่านเป็นไก่ระฆัง ครับใส่เป็นไก่ระฆังปุ๊บนี่ อ่ะ และให้ดูปีกเดี๋ยวให้ดูปีกก่อนครับ ปีกก็เพิ่งมาเมื่อวานผมสั่งไปประมาณเดือนนึง นะครับ ผมสั่งกับ เนี่ยครับ ว้าวเป็นไงครับว้าวเลยไหมครับนี่ โคตรสวยอะครับเนี่ยของคุณณัฐพงษ์นะ ไอตัวนี้เป็นของคุณ ตระกูลการตัวนี้สั่งมานี่ สีน้ำเงินแกะลาย อันนี้ปีกห้าสิบ อันนี้ปีกห้าห้ารูเฉียง ของคุณณัฐพงษ์ตัวนี้นะ ดูในกล้องก่อน กล้องโฟกัสหรือเปล่าวะ ไม่โฟกัสอีกนี่ครับ เป็นไงครับนี่ โคตรสวยอะครับ สวยมาก แกะด้านหนึ่งนะครับแกะด้านหน้า นะครับ นะครับนี่ สีน้ำเงินลายนี้นะครับโคตรสวยเลยครับ เดี๋ยวผมติดติดตั้งให้นะครับรอดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งครับ นะครับมันเป็นงานมือนะครับ ลูกค้าต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่างานเป็นเป็นงานมือ นะครับงาน handmade เขาเรียกนะครับ งานมือแล้วก็มือมือคนเดียวนะครับ นะ มันเป็นงานฝีมือคนเดียวทำนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆนะครับมันไม่เหมือนงานที่มีลูกน้องทำด้วยนะครับแบบนั้นก็ มันจะอ้างเป็นงานมือก็ไม่ได้มันคล้ายๆงานโรงงานมากกว่านะผมว่านะถ้าทำหลายคนเนาะ จริงอยู่นะครับทำทำมือส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้เครื่องมือนี้แต่ว่า มันหลายฝีมือครับนะ มันไม่เหมือนเจ้าเดียวแบบเนี้ย <laughs> นะครับเนาะ อะไรที่สั่งมาก็ผมสั่งมากับ เสี่ยวิษณุนะครับ เสี่ยวิษณุ ชาวเวียงที่สั่งมาทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นปีก เป็นปีกเป็น ไกขาอุปกรณ์เสริมนะครับทั้งหมดเลยผมสั่งมากับ เสี่ยวิษณุ เนาะเสี่ยวิษณุจัดมาให้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ ใช้กับค่ายอื่นอย่างอย่างเป็นรางอลูมิเนียมผมก็ใช้แค่ ของช่างวิษณุอย่างเดียวนะ ค่ายอื่นผมไม่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ค่ายอื่นค่ายสั่งแต่ของช่างวิษณุชาวเวียง อย่างเดียวเลย นะครับ แล้วก็ผาลืมให้ดูผายิงหนูครับเนี่ย ผายิงหนูของพี่ เข็มนี่ครับ ตัวนี้เป็นไม้สันทนา สั่งมาสองกระบอกยังไม่ได้สลักชื่อนะ พี่เขาให้สลักชื่อใส่ด้านข้างนี้ด้วยนะ เป็นไม้สันทนานะครับตัวนี้ ลายลายสวยครับลายสวยเลย ไม้สันทนาเป็นผายิงหนูครับตัวนี้เป็นผาสันตอก ขนาดแปดสิบเซน ครับ ผมจะทำเน้นจับกระชับมือนะครับ เน้นจับกระชับมือ ก็คือมัน เวลาเราจับเรากำนะครับให้มันเข้ากับ มือนะครับอย่างกำคอแบบนี้นะครับหรือกำคอล่องนิ้วนะ หรือกำคอล่องนิ้วนะนะบางท่านลองไปสังเกตดู ตรงกำคอล่องนิ้วนะครับถ้าส่วนมาก บางช่างนะครับทำจะเอียงมาแบบนี้นะครับแบบนั้นคือกำไม่ถนัดแน่นอนนะครับ ถ้าทำออกให้แนวแบบเฉียงๆนิดนึงนะครับให้มันตรงๆลงมาแบบนี้ตรงๆลงมาเหมือนกำคอแบบนี้ นะครับเนี่ยกำคอลงมาตรงๆแบบนี้นะมันจะกำถนัดมือนะครับเรากำปุ๊บนะครับ ทับบ่าปุ๊บ เข้าเลยครับ นะครับมันจะเข้านะครับ เนี่ยครับอย่างร่องนิ้วเราจะกำปุ๊บนะครับนี่ เวลามาทับบ่าแล้วมือเราหักลงแบบนี้มันจะพอดีครับมันจะพอดีถ้าสมมติ ถ้าสมมติมันเฉียงขึ้นมาด้านบนเกินมันจะกำแบบนี้ครับ กำแบบนี้แล้วมัน มันเหมือนมือมันจะลอยแบบเนี้ยเนี่ยมือมันจะลอยแบบเนี้ยเวลาเรากำมันจะลอยมันไม่มันไม่ชิดร่องนิ้วมันจะลอย เนาะ นี่ผมทำกระชับมือเลย จับปุ๊บแนบ แนบแก้มนะครับ ยิง แล้วก็ท้ายนี่ผมจะทำอยู่แค่ช่วงนี้ นะครับ ท้ายท้ายนะครับ ทำไมเขาถึงไม่ทำท้ายยาว ครับผมจะมาชี้แจงทำไมไม่ถึงทำทำท้ายยาวเพราะว่า สมมุติเวลาเรานั่งจอบปลาอยู่นะ นะครับ นั่งจอบปลาเราอยู่ท่านี้เห็นไหม มุดเรานั่งบนต้นไม้นะเราจะวางแบบนี้เนาะ นั่งแบบนี้เนี่ย เราจะหนีบนะครับเราจะหนีบไว้อยู่ประมาณนี้นี่ครับ นั่งรอปุ๊บนะครับถ้าสมมุติถ้าเราเห็นปลามาปุ๊บนะครับเราก็จะยกขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับนะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้และเล็งยิงเลยเนาะ ถ้าท้ายยาวนะครับถ้าท้ายยาวเวลาสมมุติเราเห็นปลาปุ๊บ เราต้องยื่นออกไปแบบนี้ปุ๊บมาแบบนี้นะครับมา มาแบบนี้นะครับถึงจะยิง มันจะช้าหน่อยเนาะ เกะกะนะครับมันจะช้าหน่อย อันนี้รุ่นแรกๆผมยังตัดเข้าเลย เนี่ยครับกำคอหลังอานกำคอล่องนิ้วปืนศูนย์เอ้ยกำคอปืนศูนย์ แต่นี้ผมก็ต้องพักเที่ยงแล้วนะครับเพราะว่านี่ก็ เหลืออีกสิบนาทีเที่ยงนะครับก็มาอัปเดตผลงานให้พี่ๆนะได้ชมกันก่อนเนาะ ก่อนพักเที่ยง พี่นะนะได้ชมกันก่อน ใจเย็นๆครับถ้าสั่งมาคือได้แน่นอน ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันจะช้าหน่อย แต่ถ้าผมเคลียร์เคลียร์งาน ชุดหน้าหมดนะครับชุดหน้าคิวหน้าหมดปุ๊บก็ ทีนี้ก็ค่อยจะสบายหน่อยทีนี้จะรับจะรับงานแค่ว่าลูกค้าต้องรอประมาณสามเดือนเนาะ ถ้าลูกค้ารอได้ก็คือ สั่งนะครับถ้าลูกค้ารอไม่ได้ก็ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าทำงานเดี๋ยวมันมัน มันเร่งนะครับมันมันจะเร่งตัวเองนะครับมันจะเร่งตัวเองมากกว่านะครับมันมัน มันเพลียเนาะมันมันจะเพลียมันไม่เหนื่อยมันเพลีย <laughs> นะครับอยากออกล่าแต่ไม่ได้ออกเลยผมเนี่ย นะครับ เดี๋ยวไว้รอคิวลูกค้าให้ลูกค้ารอคิวประมาณสักสามเดือนนะครับต่อต่อต่อท่านเนาะ รอบหน้าทีนี้ จะได้มีเวลาออกไป จะได้มีเวลาออกไปทำทำคลิปนะครับทำคลิปยิงปลามั่งนะครับออกไปหาออกไปล่ามั่งนะครับเนาะนี่ก็ไม่มีคลิปยิงปลา เนี่ยครับหลังทำเสร็จเห็นไหมครับนี่ ลูกค้าที่เขาส่งท้ายมาให้ผมทำให้ใหม่เนาะตัวนี้ นะครับพี่แกส่งมาให้ผมแต่งให้ใหม่อ่าแจ๋วเลยทีนี้นะครับผมต่อท้ายให้ออกมาอีกแจ๋วเลยจับกระชับ กระชับมือ นะครับจับง่ายตอนที่แรกมาตรงนี้ก็ไม่มีไม่เว้าเนาะจับยาก นะครับเดี๋ยวแต่งให้ใหม่สวยเลย นะครับ เดี๋ยวรอบบ่ายก็เซาะร่องฝั่งรางปุ๊บนะครับวันนี้เนาะ วันนี้ก็น่าจะเสร็จอยู่เซาะร่องฝั่งราง ถ้าไม่เสร็จก็พรุ่งนี้มาต่ออีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียด ขัดลงสีนะครับ สิ้นเดือนน่าจะพร้อมเดินทางอยู่นะครับเนาะ คลิปนี้ก็สำหรับพี่ๆนะนะ เอฟ ซี ผู้ติดตามที่เข้ามาใหม่เนาะก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาอัปเดตให้พี่ๆนะนะได้ชมอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่ผมเซาะร่องฝังรางเก็บรายละเอียดอะไรเสร็จนะ ผมถึงจะรีวิวอีกทีนึงให้ดูนะครับ สำหรับที่ที่พี่ๆนะนะที่สนใจที่จะเล่นเบอร์ก็ ทักมาได้นะก็บอกที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านี้เนาะเบอร์ละห้าสิบบาทนั่นแหละ นะครับ ก็สำหรับผู้ที่อยากออกอยากเล่นเบอร์ก็ทักมานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ